สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับ Channel รถมือสองทุกท่านเลยนะครับผมสวัสดีผู้ที่คอยติดตามคอยให้กำลังใจมาคอมเมนต์ในคลิปกันนะครับ วันนี้นะครับผมโอ๊ดเพชรยนต์นะครับ ก็กลับมา รีวิวรถเข้าใหม่นะครับคันนี้เลยนะเป็น Toyota Fortuner เป็นโฉมแชมป์นะครับ เป็นรถปี สองพันสิบสาม นะครับ คันนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ตัว V นะครับเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบสาม นะคันนี้ได้มาเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามานะครับเพิ่งทำการล้างนะครับ ก็รีบมารีวิวให้ดูก่อนใครเลยนะครับ ก็ใครที่กำลังตามหานะครับ ในส่วนของตัว Fortuner หน้าแชมป์นะครับ ก็มีเพิ่มเติมเข้ามา หนึ่ง คันนะ ก็ทะเบียน สองกไก่ยอหญิง ห้าหนึ่งแปดศูนย์ นะครับ สนใจไงก็จำทะเบียนไว้นะ แล้วก็ติดต่อเข้ามาสอบถามได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะครับ รถคันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ราคาดีด้วยนะ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะ ส่งอยู่ประมาณหมื่นต้นๆเท่านั้นเอง นะครับ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะ อยู่ประมาณ หมื่นสองพัน อะไรประมาณนี้นะครับนะ ใครที่ อยากมาดูรถคันจริงก็ทำได้นะ ติดต่อเข้ามาเลย เดี๋ยวผมพาชมพาทดลองขับขี่นะครับอ่าเรามาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่านะครับ ในส่วนของตัวรายละเอียดรถคันนี้ คันนี้ได้เป็นโฉมแชมป์นะครับ พวกรายละเอียดตัวไฟนะครับ ก็เป็นโคมเดิมนะครับ เป็นไฟ projector lens นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของตัวที่เป็น multi reflector นะครับ กระจังหน้าให้มันเป็นโครเมียมเลยนะครับ เป็นโครเมียม เป็น part เดิมนะครับ ไฟหน้าเดิมนะครับ กันชนหน้ามีไฟสปอตไลท์คู่ล่างนะครับ อันนี้ก็เป็นของที่ติดมาจากโรงงานเลยนะครับ กันชนหน้านะครับ รายละเอียดดีนะครับรถคันนี้ไม่มีการชนหนักเข้ามา แล้วก็ในส่วนของด้านหน้านะครับ มันก็อาจจะมี ตรงนี้มันน่าจะเป็น คราบนะครับ เดี๋ยวเราไปเอาออกอีกทีหนึ่งนะครับ มันยังไม่ได้เก็บรายละเอียด เท่าที่ควรนะครับ เป็นรถที่เพิ่งเข้ามา อันนี้มาล้างกันก่อนนะ จะให้ดูก่อนเลยว่าสภาพเดิมๆเป็นยังไงนะครับ พวกตัว ช่วงล่างซุ้มล้อนะครับ รายละเอียดเดิมๆ ล้อแม็กก็เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นะครับผม หกรูร้อยนะครับ นะดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังนะครับ ยางมิชลินที่ให้มาเนี่ยเป็นยางมิชลินปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็ดอกยางยังเหลือๆอยู่เลย นะครับ เนี่ยดอกยางเหลือๆนะรายละเอียดดี ฝากระโปรงตัวนี้ก็เป็น part เดิมนะครับ จะมีตัว hood ดักอากาศตรงนี้ด้วยนะ ใหญ่ๆแบบนี้เลย แล้วก็รายละเอียดต่อมาก็จะมีในส่วนของตัวไฟนะ เอ้ยไม่ใช่ไฟดิ เป็นกระจกมองข้างนะ มองมุมอับสายตานะครับ นะ แล้วก็พวกเนี่ยรายละเอียดตัวล้อนะครับ เหมือนกันนะครับ ยาง รุ่นเดียวกันทั้งสี่เส้นนะครับ ช่วงล่างเดิม ในส่วนของตัวกระจกก็จะเป็นกระจก part เดิม นะครับ เป็นกระจก part เดิมจากโรงงานนะครับ ทั้งสี่บานเลยนะ มีกันสาดมาให้ มี ราว rack หลังคานะครับ นี่ก็ติดรถมาให้นะครับ กระจกมองข้างนะครับ รายละเอียดเดิมมีไฟเลี้ยวนะ ตรงนี้ก็พวกรายละเอียดตัวสีพวกนี้นะครับ สีบางนะครับ ประตูโครงสร้างเดิมที่จับประตูเป็นโครเมียมนะครับ อ่ะให้ดูก่อนเลยนะ ภายนงภายในนะครับ เบาะให้มาเป็นเบาะหนังนะครับ เป็นเบาะหนังเลย สภาพสมบูรณ์นะครับ เดี๋ยวเราไปขัดทำสปาอีกมันมีคราบลงคราบเหลืองบ้างก็ตามการใช้งานนะครับผมนะแต่บอกเลยว่าภายในสมบูรณ์มากนะครับ อ่าแอร์แบ็กคู่หน้าคอนโซลนี่ก็ ไม่มีริ้วรอยนะ มีเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง เดี๋ยวเราไปปรับแก้ไขนะครับ โครงสร้างนะครับ เรามาเน้นโครงสร้างนะ พวกโครงสร้างจุดน็อตยึดบานประตูอะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ โครงสร้างเดิมนะครับ แผงประตูด้านในนะครับ ตกแต่งเป็น two-tone นะ เป็นสีเทาตัดกับสีเบจนะครับ สีครีม แล้วก็จะมีตกแต่งด้วยลายไม้นะ สีดำเงานะครับ ประตูก็เหลี่ยมสันชัดเจนนะครับ ไม่มีชนไม่มีผิดรูปนะครับ ไม่มีรอยสนิม ตัวเสาบีนะครับ ตัวน็อตยึดต่างๆเนี่ยตัวหนังสือเนี่ยยังมองเห็นได้ชัดนะครับ อ่าไม่มีการเปลี่ยนบานประตูเข้ามา แล้วก็ในส่วนของ ด้านหลังนะครับ ก็เป็นเบาะหนังเช่นกันนะ เบาะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ สมบูรณ์มากนะ ตัวเบาะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว พรมนะครับ ตัวพรมนี่ก็อยู่ในสภาพที่ผมสมบูรณ์เช่นกันนะครับ รายละเอียดต่างๆ ตัวเสา บีนะครับ เนี่ยนะครับ จุดน็อตยึดต่างๆนะครับ อันนี้เดิมๆหมดเลยนะ โอเค แล้วก็อ่านี่ขาดไม่ได้นะครับ ประตูประตูหลังนะครับ ตัวล็อกเนี่ยสติ๊กเกอร์นี่ยังติดอยู่เลย นะครับ นี่สังเกตเลยสติ๊กเกอร์ยังติดอยู่ นะ แล้วก็ตัวซุ้มล้อหลังนะครับ ใหม่ๆสวยๆแม็กอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ด้านท้ายนะครับ ที่เห็นเนี่ย ทุก part ชิ้นส่วนของด้านท้ายคันนี้คือเดิมหมดเลยไม่ว่าจะเป็นไฟเบรกนะครับ ประตูท้ายกันชนท้ายนะครับ ด้านบนของเขาจะมีในส่วนของตัวสปอยเลอร์นะครับ มีสปอยเลอร์มาให้พร้อมไฟเบรกดวงสามนะครับ กระจกบานหลังนี้ก็จะเป็นกระจกบานเดิมนะครับ มาจากโรงงานโตโยต้านะครับ อันนี้ part เดิมนะครับ มีคาดท้ายเป็นโครเมียมนะ ไม่มีริ้วรอยเลย ไฟท้ายก็จะเป็น แบบโดนัทนะครับ เป็นไฟเบรกเนี่ยเป็นดวงสีแดงนะครับ ตัวกรอบโคมเนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับ ใสไม่มีริ้วรอย นะครับ ตัวหนังสือต่างๆอยู่ครบนะคำว่า สามจุดศูนย์ ดี โฟร์ ดี วี เอ็น Turbo นะครับ อันนี้อยู่ครบๆเลย พวกรายละเอียดนะครับเนี่ย สัญลักษณ์คำว่า วี เอส ซี รุ่น V นะครับ ด้านขวาไฟก็ปกตินะครับ ไม่มีหมองนะครับ สวยๆนะ แล้วก็ พอเปิดเข้ามาดูนะ ด้านหลังที่นั่งแถวสามนะอันนี้จะเป็นเบาะอยู่ในสภาพ สมบูรณ์มากนะครับสะอาดสะอ้านนะครับ ไม่มีรอยถลอกนะครับ พวกแผงประตูนะครับแผงด้านในเนี่ย ไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ มีแค่รอยเลอะ เดี๋ยวเราไปล้างอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับ พวก ผนังห้องโดยสารนะครับรายละเอียดต่างๆอันนี้เดิมๆนะเบาะเดิมไม่มีฉีกขาดนะครับอันนี้ก็จะเป็นมุมมองที่เวลาเรามองไปด้านหน้านะเพดงเพดานก็ สวยๆนะครับ ไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีฉีกขาด นะ ด้านหลังด้านท้ายนะรอยตะเข็บต่างๆเม็ดอาร์คนะครับอันนี้ก็เดิมๆตัวน็อตหัวน็อตตัวโช้คบานประตูนะครับหัวน็อตฝาท้ายนะครับประตูท้ายก็เดิมๆอันนี้ก็รายละเอียดเดิมนะครับ นะน่าใช้อยู่นะครับสำหรับ Fortuner หน้าแชมป์นะครับเนี่ยพวกรายละเอียดต่างๆเนี่ยสวยงามมาก นะคันนี้ ผมพาเจาะทุกซอกทุกมุมเลยของเจ้าคันนี้นะครับ อ่าแล้วก็ด้านท้ายก็จะมีตัวแผ่นสครับเพจมาให้นะครับเป็นโครเมียม นะอันนี้ก็ติดมาให้ นะโอเค อ่ะประตูนะครับปิดแนบสนิท นะครับไม่สู้มือนะครับ นี่เลยใช้ได้นะครับคันนี้อ่าด้านขวานะครับรายละเอียดตัวสีนะครับอันนี้สีเดิมทั้งคัน นะ สีเดิมบางแน่นอน นะ ให้ดูเลยนะครับ รถเพิ่งเข้ามานะครับรายละเอียดตัวประตูนะครับเหลี่ยมสันโครงสร้างชัดเจนหมดเลยทุกซอกทุกมุม นะกระจกก็บานเดิมนะครับ ตัวเสา บี ก็น็อตเดิมนะครับมีแต่รอยเลอะเล็กๆน้อยๆนะครับ จุดน็อตยึดต่างๆนะ อ่าเนี่ยเบาะนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เนี่ยรายละเอียดนี้เป็นรายละเอียดเดิมๆหมดเลยนะครับที่เห็นเป็นเบาะแท้นะฮะจากโรงงาน มีเบลให้สามจุดนะครับ ในส่วนของตัว เสา บี นะครับด้านขวานะตัวหนังสือมองเห็นชัดเจนนะครับ สติ๊กเกอร์ต่างๆอันนี้ก็ชัดเจนนะครับ โครงสร้างเดิม อ่ะมาดูกันต่อแผงประตูฝั่งคนขับนะครับ รายละเอียดเดิมตั้งแต่บานกระจกนะบานกระจกแผงประตูด้านในนะครับ ตกแต่งลายไม้นะครับแดชบอร์ดควบคุมในส่วนของระบบ central lock นะครับกระจกเปิดปิดไฟฟ้านะครับ ตามซอกเสา A นะครับจุดน็อตยึดต่างๆนะฮะ รายละเอียดเดิมๆเนี่ยพวกรายละเอียด ตัวหนังสือตรงปุ่มตรงนี้ไม่มีรอยถลอกเลยนะครับอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ คอนโซลหน้าก็ สมบูรณ์เช่นกันนะครับ ไม่มีริ้วรอย พวงมาลัยคันนี้ให้มาเป็น multifunction นะครับหุ้มหนังสี่ก้านมี cruise control นะครับอยู่ตรงนี้ cruise control นะครับจะเลอะฝุ่น รายละเอียดตัวหนังสือบริเวณตรงพวงมาลัยนะครับ ชัดเจนนะครับว่า ไม่มีรอยถลอก นะไม่มีรอยถลอกเลยมีแต่คราบเจิมมาแผ่นปิดทองเฉยๆนะฮะพวงมาลัยสมบูรณ์นะครับตัวลายไม้นะครับเงาเงาสวยๆ นะแล้วก็ ในส่วนของตัวเลขไมล์นะครับ ให้ดูเลขไมล์ ไมล์คันนี้อยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ กิโลเมตรนะครับ เป็นไมล์แท้เลยนะครับ คันนี้รถไมล์แท้ไม่มีกอไมล์แน่นอน นะครับ เช็คประวัติได้เลย แล้วก็รายละเอียดต่อมานะครับ ในส่วนของตัว คอนโซลกลางนะครับ พวกระบบวิทยุนะครับ นี่ มีระบบนำทาง Navigator มาให้ด้วยนะ อ่า นี่นะครับ ระบบนำทาง Navigator นะครับ Audio นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ ใส่ ซี ดี ได้ มีบลูทูธให้ด้วย ทัชสกรีนได้ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ มี iPod ก็เชื่อมต่อได้นะครับ แล้วก็คันนี้มีกล้องมองหลังนะครับ นี่พอตบไปเกียร์ R นะ กล้องใช้งานได้ปกตินะครับ สัญญาณเตือนปกติ Air Auto นะครับ แล้วก็รายละเอียดต่างๆก็ แอร์ด้านหลังนะครับ ระบบป้องกันการลื่นไถลนะ ที่จุดบุหรี่ power outlet นะครับ ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ อันนี้ก็มีมาให้ใช้งานได้ปกตินะครับ อ่ะ โอเค เนี่ยนะครับ เกียร์นะครับ เกียร์เดิม หัวเกียร์เดิมนะครับ เป็นตกแต่งลายไม้สีดำเงานะครับ คอนโซลเกียร์ไม่มีริ้วรอย นะ แล้วก็รายละเอียดต่อมาไฟส่องแผนที่ด้านหน้าใช้งานได้ปกตินะครับ อ่ะ ที่บังแดด อันนี้ก็ใช้งานได้นะครับ ไม่มีปัญหาอะไรครับ พวกทุก part ชิ้นส่วนเดิมที่เห็น อันนี้จากโรงงานหมดเลยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมพาดูห้องเครื่องกันต่อ นะครับ ว่าเจ้า Fortuner คันนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง อันนี้ก็เราจะมาดูในส่วนของตัวห้องเครื่องนะครับ พวกรายละเอียดต่างๆนะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ ดี โฟร์ ดี นะครับ สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับ อันนี้เป็นรายละเอียดตัวห้องเครื่อง นะ ตัวเครื่องยนต์นะครับ รายละเอียดของตัวเครื่องยนต์ โครงสร้างนะครับ พวกรายละเอียดรูน็อตต่างๆ อันนี้ก็เดิมๆนะ ตัวแผ่นเพจนะครับ อันนี้ก็แผ่นเพจเดิมนะครับรหัสเครื่องยนต์ก็ หนึ่ง เค ดี นะ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับ อันนี้ก็คือตรงนะครับ ตัวรายละเอียดตัวน็อตต่างๆ โครงสร้างฝากระโปรงนะครับ คานหน้านะครับ ตัวหนังสือตัว L มองเห็นชัดเจนอยู่นะครับ คานหน้าเดิม นะ เนี่ยตัวเลขนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ มองเห็นได้ชัดเจนนะครับ คมๆเลย นะ แล้วก็ ด้านหน้าขวานะครับ ตัว R นะครับ อันนี้ก็ชัดเจนเช่นกัน โครงสร้างหัวน็อตไม่มีไขนะครับ ไม่มีร่องรอยการถอดนะครับ เนี่ยฝากระโปรงขอบสันชัดเจนนะครับ ยังมีตัวปั๊มโตโยต้าเลยนะครับ อันนี้ฝากระโปรงอันนี้นะ อันนี้ของแท้แน่นอนนะครับ รายละเอียดตัวยางรองเครื่องบริเวณตัวฝากระโปรงอันนี้ก็มีอยู่นะครับ ตัวสติ๊กเกอร์ต่างๆนะครับ อันนี้ก็ยังติดอยู่เช่นกัน นะ ครบๆนะครับ ก็ เอฟ ซี ที่กำลังตามหา Fortuner โฉมแชมป์คันนี้นะครับ ก็สนใจไงก็รีบติดต่อเข้ามาด่วนเลยนะครับผม ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Toyota Fortuner คันนี้นะครับ ที่ผมเพิ่งรีวิวไปนะครับ เป็นตัวรุ่น สามจุดศูนย์ วี ปี สิบสาม เกียร์ออโต้นะ เป็นโฉมแชมป์นะครับ สีบรอนซ์เงิน ไมล์ สองแสนสี่หมื่น ราคาเปิดอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะสำหรับคันนี้บอกเลย part เดิมทั้งคันนะครับ ลูกค้าได้รถคันนี้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะครับ หายากแล้วนะครับ ยังไงต้องรีบติดต่อเข้ามาเลยนะครับ ถ้าสนใจนะมาดูรถคันจริงทดลองขับขี่ได้เลยรถคันนี้จอดอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะครับ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพนี่เองนะหรือจะติดต่อผมเข้ามาก่อนก็ได้นะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หก ห้า สอง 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 นะ add ลง add ไลน์ทักมาได้เลยนะครับ หรือจะโทรเข้ามาก็ได้นะ จะสอบถามเรื่องการเดินทางอะไรพวกนี้ก็ยินดีให้คำปรึกษาคำแนะนำนะครับ แล้วก็ก่อนจากกันนะ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถเข้าใหม่จากทาง Channel โอรถมือสองนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ คลิปต่อไปนะครับผมจะมารีวิวรถเข้าใหม่รุ่นใดยี่ห้อใดนั้นห้ามพลาดนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ